สวัสดีครับ อยู่ช่องชายหล่าครับ วันนี้พามา ลานคนเมืองครับ สวัสดีครับ อยู่ช่องชายหล่าครับ วันนี้พามา มากินไรเจนี่ มาทานอะไรครับ วันนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลองดูเมนูอยู่ครับ ตอนนี้ครับ เจ้าเจน มาสองคนครับวันนี้
ไม่รู้ เอาอะไรอีก
พี่ เอาไปดู ไอ้พี่ ลองเลยดิ มีเมนูหลายอย่าง ราคาก็ไม่แพงมากครับ ไอ้นี่หม้อน้ำใช่ไหม ไอ้นู่นหม้อ ไอ้นู่น
ไม่ ไม่ นี่เป็นหน้าเด็กเนี่ย
อ๋อ
เป็นมุ่นอยู่ นี่เป็นมุ่น
อะไร
เดี๋ยวเราเป็นมุ่น
เป็นจุดไหม สปาเกตตี้ ข้าวไข่เจียว ไข่เจียว
แดงโซดา แดงโซดา
ไอ้
เอาน้ำก่อน
น้ำก่อนเนี่ย บางทีเอาชาเย็นก็ได้นะ สั่งไม่ถูกแล้วครับ เพิ่งเปิดเมื่อวานครับ วันนี้เป็นวันที่สอง
ชาดำเย็น ชาดำเย็นเลย
ฮะ
ชาดำเย็น
ชาดำเย็นนะเย็น
ดำ
อะไรครับ
ชาดำเย็น
อ๋อ ชาดำ
คือยังไง
มาที่นี่ยังไง ชาเจนครับ นี่ เปิดใหม่ครับ คนยังไม่เยอะครับ
เป็นโกโก้นะ โกโก้ ไม่มีชาเย็น
ฮะ
โกโก้
เอาโกโก้นะ เป็นโกโก้แทนครับ ไม่มีชาเย็นครับ
โกโก้อยู่กันเป็นไปเลยโกโก้ สามโมง
มีไอติมกันนะ โอ้ ตามมา
ไม่มีใจ
โอ้ นี่เป็นยำใช่ไหม เราสั่งยำกินว่า ตัวข้าวมันจะมีไหม ข้าวมีไหม
ข้าวมี
น่าเล็ก
ไอ้ข้าวอยู่ไหนวะ ข้าว ข้าว ข้าว
เครื่องดื่มน้ำปั่น นี่หม้อครับ
เนี่ยข้าวสวยเนี่ย
ข้าวสวย ไอ้นู่นไข่เจียวใช่ไหม 20 เอาข้าวไข่ดาวอะไร กี่บาท 20 ใช่ไหม ไข่ดาวเยอะ จะกินตอนนี้ มั่วอยู่ครับ
เบียร์ เหลือไอ้ที่ดิบผม เดี๋ยวข้าว ข้าวเอ้ย ข้าวบวกไข่ดาว
ครับ
ที่ไหนไข่เจียว ไข่ดาวไม่มี
อันนี่ไข่ดาว
เออ ไม่บอก
ไม่ แต่ไข่เยอะๆ ไม่ใช่มีข้าว
ผมบวกให้เนี่ย ข้าวบวกไข่ดาวเนี่ย ข้าว 20 เดี๋ยวบวกไข่ดาว 10 บาท
อ๋อ
รวมเป็น 30 แล้วเลย
ครับ
เดี๋ยว
ร้านนี้
อันนี้ก่อน
ครับ ร้านนี้ก่อน เดี๋ยวมันต้อง ร้านนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเมนูให้น้องเขา
ได้กินแล้ว ฮะ ไปกิน ไปกินไป กินที่ปลาอยู่แล้ว ห้าคน จิ้มเยอะ ผมไม่ ผมไม่
จิ้มอะไร
เร็ว เออ เนี่ย เนี่ย
นี่ จิ้มเล็ก ไอติมไข่แข็งก็มี
เลย
กินไข่แข็ง
กินไข่แข็งจริงไหม
ลองชิมดูครับ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ แซ่บไหม แซ่บ ใส่กุ้งกี่ตัวครับ
สาม
กุ้งสามตัวครับ ข้าวผัดกุ้งครับ ของผมยังไม่ได้ครับ รออยู่ครับ ตั้งใจทำงานแบบนั้นครับผม ดีกัน
กินได้หมดเลย ฮะ ว่ามันกินได้
แซ่บครับ รอนอกบ้านครับนะ ที่บ้านเราก็ในไป
59
59
ครั้งแรก ครั้งแรก ประสบการณ์ครั้งแรก 59
กินได้ก่อน
ไปไหนต่อ ไปไหนต่อ
นะครับผม
เดี๋ยว โอ้
มาแล้วพี่น้อง ต่อครับ
แคบหมูตัวละ 19 บาท แคบหมู 6 บาทเลย
59 บวก 59 118
18 เสื้อนะ โอ้ ตัวถึง 6 บาทใช่ไหม ถูกไหม ถูกนะ
ครับ
พวกน้ำมันตามน้ำ อ๋อ 10 บาท
ไปไหนดี นั่งข้างบนนะ
ไม่ได้ เนี่ยพี่
กินแล้วก็หาเล่นต่อครับ ขึ้นมาข้างบนนี่ใช่ไหม
ที่มันต้องกว่าจะได้ไม่ดี หัวใจพี่ดี
อะไรนะ
หัวเรื่องหัวใจพี่ดี
ครับ
นั่นมากิน ขอให้เที่ยตั้งไว้ได้เจ๊
เคลียร์ ทุกๆ เอาข้อมือ
กลับได้ไหม ถูกกลับได้อะ
ได้ พาชมวิวข้างบนครับ เจ จอดข้างบนนี่ใช่ไหม คนหลาย คนเยอะครับ อยู่ลานคนเมืองครับ คนก็เยอะพอสมควรครับ นั่งอยู่คนละจุดละจุดครับ เพราะว่ากลัวโควิดครับผม ใช่ไหมเจ้าเจน กลัวโควิดกันใช่ไหมครับ